สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำอาหารเช้าค่ะ ผัดหนังหมูใส่ลูกชิ้นปลาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ผัดหนังหมูใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ หนังหมูอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ วาย ต้องใส่ แกง ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมเหลืองดีแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำสักหน่อย เดี๋ยวเราปรุงรสเลยค่ะ ฮะกินเลยกินเลย นึกค่ะ ถูกมาก เดี๋ยวนึ่งไก่ด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ น้ำ ผัดหนังหมูไอ้แก
ไก่อะไรไก่นึ่ง
ไก่ลุงนิดเลยสิ มาจริงๆ
ไก่อะไรก็ไม่เอา
ซื้อมาอีกแล้วแม่ก็ต้องนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รวนนึ่งจิ้มน้ำส้มก่อนไก่ไทยไก่เนื้อสิ ซื้อมา แม่ก็ตำน้ำจิ้มแบบไม่มีพริก ตามเคย อยากจะกินพริกก็ไม่ได้กิน แกก็ไม่รู้จะหาอะไรมาให้แม่กินเนาะ อะไรก็ไก่อะไรก็ไก่ เราก็กินไปด้วยความเสียดาย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆผัดหนังหมูใส่ลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราได้กินข้าวด้วยกันค่ะ นึ่งไก่ตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะนึ่งไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตำน้ำจิ้ม เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีค่ะ โอ้สุกแล้ว สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ มันร้อนค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่สุกตอนสับอีกทีค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆสุกแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่สับเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
น้าของเราเองใช่ไหม
มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันจ้ะไก่นึ่งสับเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆไก่นึ่งสับแล้วค่ะมากินด้วยกันค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดเปรี้ยวๆค่ะแล้วก็จะผัดหนังหมูนะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันเลยจ้า ไก่มันร้อนนะคะเลยไม่ได้สับให้ดูค่ะ ไก่มันร้อนมากๆพอ ลงเสร็จก็ นี่เลยค่ะน่ากินมากๆไก่หยิบไม่ได้เลยมันร้อน ข้าวแม่เยอะไปไหมเนี่ย มากินด้วยกันเลยจ้าเพื่อนๆไก่นึ่ง น่าอร่อย หลุดหลุดหลุด พักพวกรอตึมเลยค่ะพักพวกรอกันอีกแล้วออกไป โอ
รออ้ยู่ตัวเดียวคนอื่นเขาไม่รอ
ใช่
คนอื่นเขาก็ไป ไหนไหนแล้ว ถึงเวลาเขามาเรียก ไอ้นี่ไม่ได้เลย
อร่อย เอาไว้รวน ต้องเลย ต้องเลยแมงวันมาตอม ชอบเลยแมงวัน อร่อย มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หลานก็ไม่มาเลยจ้ะโอ้ยด้วยอุ่งมันทำกับแม่ค่ะ
เออแม่
ถ้าแม่โยนไปไอ้ปังก็คงวิ่งอะเนาะ ปังก็แย่งอะ ปังไม่ยอมแน่
ว่ามันคาบจากมือเลย
ได้มันห่วงเลยนะ ปังไม่ยอมแน่เลยไม่ยอม จะหลอกให้ไปที่อื่นสักหน่อย
ปังตอนนี้ไม่สนใจ
หรอเอ้า
คิดแบบปังคิดแบบลูกจะกินดิ โอ้โหอีอุ่นวิ่ง4 คูณ 100เลย
ใช่จากที่แบบวิ่งเก่งอ่ะ
ปังรอปังไม่สนใจ
ปังไม่เห็น
มันไม่อยู่อ่ะ เห็นมันมองแล้วเนี่ย
เนาะ เห็นไอ้อุ่งวิ่งใช่ไหม สัมผัสได้ อร่อย
ปังมองอยู่อย่าไม่ไป ไม่หิวไม่หิว
ไก่นึ่งถ้ากินไม่หมดเราจะเอาทำไก่รวนค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะขออนุญาตทานข้าวก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะเพื่อนๆกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ